สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอาถรรพ์เจ็ดปีนักร้องสาวประกาศโสดเลิกกับว่าที่เจ้าบ่าวแล้วถูกจับตาความสัมพันธ์อยู่พักใหญ่สำหรับความรักของนักร้องสาวคนสวยแจมชรัฐาอิมราพรหรือแจมในกดจำกับหวานใจนักธุรกิจนมที่พักหลังมานี้ฝ่ายหญิงมักจะออกมาโพสต์ข้อความเศร้าตัดพ้อผ่านไอจีอยู่บ่อยๆกระทั่งไม่กี่วันก่อนประกาศออกสื่อชัดเจนว่าโสดแล้วล่าสุดสาวแจมก็ได้เปิดใจครั้งแรกกับสื่อมวลชนยืนยันว่าตอนนี้สถานะโสดร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเจ้าตัวได้เผยว่าพอเราคบกันมานานมันมีหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกับปีแรกๆที่เราคบกันรู้สึกว่าหลายๆเรื่องเรามีความเห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะทัศนคติต่างๆในการใช้ชีวิตซึ่ง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแจมพยายามปรับจูนทุกอย่างแต่สุดท้ายมันทำให้รู้สึกทุกข์ใจแทนทุกวันนี้แจมยังรักและหวังดีกับพี่เขาอยู่เสมอส่วนที่ตัดสินใจบอกเลิกพี่เขาก็คิดในใจคนเดียวทบทวนอยู่นานประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วพอเราจะแต่งงานกันเราก็เริ่มคิดวางแผนการใช้ชีวิตคู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและเรามองเห็นว่าไม่สามารถไปในทิศทางเดียวกันได้หลายๆอย่างมันขัดแย้งมาตลอดซึ่งพอถึงจุดหนึ่งแจมต้องยอมรับความจริงว่าเราเข้ากันไม่ได้ช่วงหลังมานี้แจมยอมรับว่ามันรักแบบทุกข์ใจและขอโทษที่ไม่สามารถเป็นคนนั้นของพี่เขาได้ในส่วนแพลนของการแต่งงานได้คิดเอาไว้ว่าเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งตอนนี้ชุดก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสกำลังเตรียมส่งกลับมาการ์ดก็จะเสร็จแล้วเตรียมส่งให้ทุกคนแต่แล้วงานแต่งก็ไม่เกิดขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ